นั่งกับแม่
น่าส่งไปให้มึงเลยเนี่ย
โอ้นั่งกับแม่สองคน
แล้วก่อนที่จะมาสตูเนี่ย
เออ
ผมก็ไปจอดทำบุญที่วัดเปรมประชา
มึงบ้าปะเนี่ยวัดเปรมประชามึงเอาเครื่องบินไปจอดยังไง
หลวงพ่อก็ทำลันวัดให้
เฮ้ยรันเวย์
อันนี้ลันวัด
อ๋อถือว่าขับผ่านใครถือธง
ก็นั่นที่หลวงพ่อเคยไปปีนโบกให้นะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นภาปีนเสาไม่ใช่
คนละองค์
แต่ที่วัดเปรมเนี่ย
ใช่
เอาเครื่องบินลงไปจอด
เอาไปลงจอดที่นั่นเลย
แล้วเวลาจะขึ้นบินเรามีมียังไง
ญาติโยมผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
อืม
ขณะนี้เครื่องของเราพร้อมจะบินแล้วตอนตีห้า
ไอ้นั่นบินทบาทหรือเปล่าเนี่ย
หยอกเล่นพอดีไปคุยธุระกับหลวงพ่อ
เออ
พอดีหลวงพ่อผมจะไปสร้างพระเดี๋ยวร่วมทำบุญกันนะ
โอ้ยโมทนาสาธุด้วย
ไปสร้างพระประธานหน้าตักสิบหกไร่ เดี๋ยวทำบุญด้วยกัน
ใช้เงินเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่อยากไม่อยากทำบุญคนเดียวกลัวจะได้บุญนะสิ
แหมคุยร่ำคุยรวยกันเหลือเกินเอ้า
ไอ้หนู
ฝากไว้เยอะนั่งถอนหายใจอยู่เนี่ยอาจารย์
ไม่ใช่พี่ผมอยากบอก